คุณวิเศษนิยม คุณจำคุณป้าที่มาขอความช่วยเหลือคุณได้ไหม
จำได้อัพอัพ
ครับครับป้า
พอดี ป้ามาหาญาติแล้วก็โดนล้วงกระเป๋าไปหมดเลย
เอา
ป้าขอตังค์หนูหนูช่วยเหลือป้าหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ได้สิครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ป้า
นี่ป้าป้า
ทำไมชีวิตเศร้า
ครับป้าครับ ป้าผมยี่สิบแล้วกันนะครับพี่น้อง
ผมก็ช่วยยี่สิบแล้วป้านะ
ขอบใจจ้ะ
ป้าครับเออ
ขอบใจมากจ้ะ
นี่ครับป้าอืมเอามานี่เฮ้ยเฮ้ย
เอาไปหกสิบพอแล้ว
สักทีมึงไปแย่งเงินป้าเขาทำไมพี่น้องครับ
เออ
ไม่ต้องทะเลาะกันหรอกจ้ะหกสิบบาทก็มากพอแล้ว
เออ
ป้าขอบใจมากนะจ๊ะ
โอ้โหพี่หยกมึงนี่มันชั่วจริงเหรอ โชคดีนะครับป้า
ไอ้ต่อ มึงนี่เป็นฝ่ายขายซะเปล่านะ
อะไร
มึงหัดดูข่าวรอบตัวซะบ้างมึงเชื่อไหมคนที่ทำแบบนี้รายได้ต่อเดือนเป็นแสนเลยนะมึง
เหรอ
เออ
โอเค เอาร้อยกูคืนมา
เออไม่ให้คืนหรอกมึงทำทานแล้วอะและอีกอย่างอะกูว่ารายได้กูน้อยกว่าป้าเขาอีกอะแต่ถ้าว่าไปเดี๋ยวพอเลิกงานเสร็จปั๊บกูเปลี่ยนชุดเป็นขอทานแล้วลองไปขอทานดูบ้างไหมรายได้กูน่าจะดีว่ะ ฮะ
รถพี่ถนนไปเถอะคนอย่างมึงนะ เกิดแต่ตมนะมึงเนี่ย
เสร็จปั๊บเดินหนี ใช่ แม่เดินหนีทุกคนเหมือนไม่อยากคบกู ยิงทะนงไปเถอะพวกมึงอะ วันไหนอะมึงขาดกูอะ พวกมึงจะสบาย นี่อย่าบอกนะว่าคุณเจสซี่ปลอมตัวมา
ใช่อัพอัพ
เอออ๋อจริงๆแล้วนะครับที่ผมดึงตังออกจากมือไอ้ต่อคือตั้งใจจะมาเก็บให้มันนะอัพอัพ
แล้วคุณจำทอมเลเก้ที่มาถามทางได้ไหม เฮ้ยมัน
ครับ
ขอโทษนะครับ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องเป็นผู้ชายเหรอครับพี่คิดว่าเป็นผู้หญิง
พูดว่าครับก็น่าจะเป็นคำตอบได้แล้วไหมครับว่าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง โทษนะครับ ทองหล่อไปทางไหนครับ
อ๋อทางนี้เลยครับนะฮะตรงไปเจอแยกเสร็จปั๊บเลี้ยวขวาไปเลยครับเจอสี่แยกไฟแดงก็ถึงเลย
ทองหล่อไปทางนู้นครับจะไปแกล้งเขาทำไมเนี่ย
ก็ช่วยไม่ได้มันกวนกูก่อนไงกูก็เลยกวนคืนไง
ขอบคุณมากครับพี่รูปหล่อ
ถึงแยกเลี้ยวซ้ายนะครับ
นอนตกหมอนเหรอ
คอเอียงเอียง
ต่อครับ มองตามสักขนาดนั้นรู้จักเขาเหรอพี่น้องครับ
เออ เปล่า
อ้าวเปล่าเขาไปสักทีเถอะมึงจะมายืนทำไมกูหิวแล้วเนี่ย
ถ้ามึงหิวมึงก็ไปกินเดี๋ยววะ
กูจะไปได้ยังไงอ่ะในเมื่อคนเลี้ยงยังไม่ได้ไปอ่ะเกิดกูเข้าผิดร้านกูต้องจ่ายตังค์เองไหมอ่ะ
โอ้นี่มึงจะให้เขาเลี้ยงแล้วมึงยังเร่งเขาขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
เป็นหมานี่กูปล่อยอดแล้วคนอย่างมึงเนี่ย ก็ กะเพราเนื้อแล้วกันนะ
พี่ต่ออยากกินอะไรแอลกินอันนั้นแหละค่ะ
แล้วถ้าไอ้ต่ออยากกินขี้หมาแอลกินด้วยไหม
พี่คะ หนูแค่ชอบพี่ต่อเขา ไม่ได้บ้าค่ะ
ไม่รักจริงนี่หว่า
ทำไมถ้าเจ๊มิ้นเขาจะกินขี้หมามึงจะกินด้วยมั้งเนี่ย
ฮึกูจะพานไปส่งโรงพยาบาลจิตเวชพอมันไปเสร็จปั๊บทีเนี้ยกูจะหลั่นล้าหลั่นล้าหลั่นล้า
เขาไปนู่นแล้ว
ก็อ้าวเฮ้ย บ้าได้ผู้หญิงก็ลืมเพื่อนเลย
เจ้ามือวิ่งละ
คุณเจสซี่ปลอมตัวมาอีกแล้วเหรอครับ
ใช่แล้วอัพอัพ
โอเค จบ อัพอัพ
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิด